สวัสดีครับวันนี้วันอังคารที่ 27 นะครับ เมษาครับ 2564 วันนี้เราก็จะมาแนะนำเรื่อง บอดี้ครับบอดี้แข็ง ของทีมลัฟฟี่ครับ ก็ตัวนี้ก็ความยาวของตัวบอดี้เนี่ย ก็ 451 นะครับ เฮ้ย 457 457 นะครับ ความกว้างก็ 209 นะครับ 209 ความสูงก็ความสูงของบอดี้เนี่ยความสูงของรถนี่ก็ 155 เซนนะครับฐานล้อคือ 313 ครับ ประตูเปิดได้ สีดำทำมาจากโรงงาน ประตูเปิดได้ ภายในครับก็มีเรียบร้อย พวงมาลัยซ้ายนะครับเกียร์ กระจกมองหลัง คอนโซลรายละเอียดต่างๆนี่ก็มีเบาะหน้า คู่หน้านะครับ แล้วก็เบาะหลัง เปิดประตูได้4บานเปิดได้ปิดได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวล็อกฝากระโปรงนี่ก็จะเป็นยางนะฮะ ก็ ทำสีมาจากโรงงานเรียบร้อยแต่ว่า ก็ไม่ได้ประกอบมานะครับ มันจะมาแค่ตัวโครงด้านล่างแล้วเราก็มาประกอบเอง นี้เพิ่งประกอบเสร็จ ในชุดของเขาก็จะมี กล่องมาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับมีรหัสราคา2590ครับ2590ก็จะมีพวกน็อตต่างๆนะครับ นี้ แล้วก็คู่มือการประกอบซึ่งเราประกอบให้เรียบร้อยแล้ว ก็ รายละเอียดของมันก็ คุ้มค่านะครับเพราะว่า ด้านหน้าก็จะมี ที่ปัดน้ำฝนหน้าที่ปัดน้ำฝนก็มีแล้วก็กระจกมองข้าง ใส่ ตัว สติกเกอร์แปะสะท้อนแสงไอ้สะท้อนมาให้ ครบนะครับไฟ เลนไฟข้างหลังนะครับ เลนไฟหน้า ใส่หลอดได้เลย ถ้ามีเพิ่มก็ใส่หลอดเข้าไปในนี้ได้เลย โอเค ครับก็ สั้นๆแค่นี้นะครับ ก็ลองเอาไปครอบดูนะครับก็เพราะว่า ตัวบอดี้แข็งเนี่ยก็จะให้ ภายในมาเวลาเล่นก็หาคนขับเข้ามาใส่มันก็จะเหมือนนะฮะถ่ายรูปก็สวยเล่นก็สวยครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ บอดี้รถ jeep ที่มีอยู่นะครับ